จากในงานพระราชทานเพลิงศพนางอารมณ์พึ่งสุข หรือนามสกุลเดิมแสงสอน ซึ่งมีคณะท่านเจ้าภาพโดยคุณพ่อจำลองพึ่งสุขพร้อมด้วยบุตรธิดาจำนวน4 คน นางสาวจีรภานางสาวณัตยาพรนายอนุสรณ์และนายเอกสิทธิ์ร่วมกันเป็นเจ้าภาพในการจัดหาโขนสดมาประดับเกียรติและก็เพื่อร่วมไว้อาลัย ให้กับผู้วายชน มากันแล้วก็จับจองเป็นเจ้าของที่นั่งกันได้เลยครับ
ครับ จากศิลปินฝ่ายพระฝ่ายนางนะครับในค่ำคืนวันนี้นะครับซึ่ง อันนี้เป็นหนึ่งส่วนนะครับในค่ำคืนวันนี้ด้านหลังเวทีมี50 กว่าชีวิตนะครับ ในค่ำคืนวันนี้ครับรับรองได้ในการแสดงของเราในทีมงานของโขนสดนำสมัยสากลไทยดาวรุ่งนะครับท่านผู้มีเกียรติทุกท่านก็จะได้รับ ชมการแสดงนะครับรับรองในค่ำคืนนี้ถูกใจถูกตาอย่างแน่นอนนะครับ
ครับการไล่รำถวายมือนั้น เป็นการอ่อนน้อมถ่อมตน กราบนมัสการ ต่อเหล่าทวยเทพเทวา ทั้ง16ชั้นฟ้า15ชั้นดิน21ชั้นปฐวี อินพรหมยมกาจตุโลกบาลทั้งสี่ ท้าวไทยเทเวศผู้อธิสา ผู้ปกปักรักษาณสถานที่วัดน้ำแดงแห่งนี้ อีกทั้งอดีตพระเจ้าอาวาส ดวงพระวิญญาณอุปชาอาจารย์ครับ ซึ่งเราทีมงานโขนสดสากลไทยดาวรุ่ง ขอน้อมกราบ สักการะบูชาต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย จากนักแสดงฝ่ายพระและฝ่ายนางครับ โขนสดสากลไทยดาวรุ่งขอกราบขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งครับ ทางคณะท่านเจ้าภาพ ที่ให้เกียรติไว้เนื้อเชื่อใจ ติดต่อผลงานการแสดงจากโขนสดสากลไทยดาวรุ่ง น้อมกราบสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ให้ท่านมีความสุขความเจริญยิ่งยิ่งเจริญร่ำรวยด้วยโชคลาภแก้วแหวนเงินทองทุกประการสำเร็จปรารทุกสิ่งปรารถนา ขอเสียงปรบมือให้กำลังใจสักครั้งหนึ่งครับกราบขอบพระคุณ